สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ บิ๊กแอ๊ด พาไปชมนะครับ วันนี้ผมมาที่วัดสัทธาธรรมนะครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือนะครับบริเวณของพระอุโบสถศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น อุโบสถไม้สักทองฝังมุกนะครับ เรียกว่าแห่งเดียวของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ เป็น งานที่วิจิตรมากๆเลยนะครับนำเสนอให้ท่านผู้ชมประทับใจนะครับ เรื่องของแน่นอนครับที่นี่ดังเรื่องของ พระกุ วัดระฆังกุ กัลยาณมิตรนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่ทวด2497ด้วยนะครับ อีกสักครู่ผมไปกราบหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ แล้วก็ บันทึกภาพพระสมเด็จที่งดงามหายากนะครับ ซึ่งเป็นมงคลกับ เราท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะท่านที่ชอบเรื่องของ พระบูชา พระสมเด็จวัดระฆัง ครับ ติดตามผมไปนะครับ สำหรับองค์ที่เห็นในภาพนี้นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ ฐานแซม พระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมนะครับคราวนี้ก็ได้เข้าไปประกวดเช่นเดียวกันนะครับ ไปประกวดมาแล้วนะครับไปประกวดมาแล้ว นะครับ ไปประกวดมา บอกไว้เรียบร้อยเลยนะครับ ประกาศนียบัตร วันที่ 28 พฤศจิกายน 2558 นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือชมรมพระสมเด็จวัดระฆังกุ วัดกัลยาณมิตร และชมรม สมเด็จวัดระฆังบรรจุกุนะครับ ตรงนี้โอ้โหงดงามมากๆเลยนะฮะ มีทองสมัยโบราณโบราณเนี่ยปิดเอาไว้นะครับ บารมีหลวงปู่โตนะครับ พรหมรังสีนะฮะ ท่านเมตตา สร้างพระสมเด็จ ไว้ให้ลูกให้หลานในปัจจุบันนี้ได้ชื่นชมเป็นมงคลนะครับ ชอบใจถูกใจยังไงก็นะครับ แวะมาชมได้ที่วัดสัทธาธรรมทุกวันนะครับ หลวงพ่อท่านมีเมตตานะครับ นั่งรับสายทานญาติโยมอยู่ ครับ ทุกวันทุกวัน เดี๋ยวให้ดูองค์จริงๆด้านขวามือนี่ครับ ครับ อันดับที่ 1341 นะครับ รายการที่ 17 โต๊ะที่ 1 นะครับ รายละเอียด รับรองเรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะ รับรองเรียบร้อย ผมให้ท่านผู้ชมองค์จริงเลยครับ นี่นะครับ องค์จริงนะครับ เดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆ เห็นไหมครับโอ้โหสวยจริง โอ้โห งดงามเกินคำบรรยายจริงๆนะ คนที่ชอบ บูชาพระสมเด็จเนี่ยต้องเห็นแล้วก็ชื่นใจถูกใจครับที่ท่านเห็นนี่แต่ละองค์นี่ มีการ ประกวดแล้วก็ชนะการประกวดมานะครับนี่นะครับ โอ้โหสวยงามมากๆนี่ด้านหน้านะครับ
บริจาคโยม
เขาบอกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ
ขอโยมนะ
นี่พิมพ์ฐานแซมครับ
แล้วก็บริจาคให้
สวยงามมากๆนะครับมีลงรักปิดทองไว้ตั้งแต่ดั้งเดิม
นะ ก็ ให้กับโยมนะที่โยมได้
หลวงพ่อบอกว่าตรวจทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
เรื่องสุขภาพภาพ
150 กว่าปีขึ้นไปนะครับ
ก็โยม
อายุถึงแน่นอน
มาขอ
พิมพ์ได้นะครับมวลสารมีอันนี้ก็โอเคแล้วนะครับว่ามีใบรับรองจากการประกวดอย่างเป็นทางการนะครับ
บริจาคให้กับโยม มาสัก เงินของทอง
มีด้านขอบด้านข้างครับ
นะ
ขออนุญาตจับ 2มือนะครับ
ทุกคนได้มีโอกาสได้อยู่หมดโยม
น้ำหนักเบาๆนะไม่หนักเท่าไหร่นะ
ลุงเรืองก็ได้
เรียกว่ามีความแห้งมีความ
ที่อยู่ก็ได้
มีอายุนะครับนี่ด้านหลังครับ โอ้โหสวยงาม แค่ได้มาจับได้มาทำ สารคดีวันนี้ก็เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ สมกับชื่อรายการนะครับสาระดีๆกับ Big Ass ครับ โอ้โหสวยงามจริงๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบยังไงก็แวะมานะครับท่านมาเที่ยวแถว
ที่โยม
เพชรบุรีแวะมาดอนหอยหลอดนี่ท่านแวะมาชม
ส้มโอเขาใหญ่นะโยมนะที่สารกลางจังหวัดโยม
องค์จริงๆได้เลยนะครับ
ไปซื้อส้มออกจากไร่
เข้ามากราบพระเดชคุณหลวงพ่อก่อนก็ได้นะครับ
จากชาวสวนโยม นะ
สวยงามมากๆนะครับ นี้ถูกใจขอเชิญนะครับเชิญนะครับมาแวะมาชม พระกรุนะครับวัดระฆังกรุ วัดกัลยาณมิตรได้นะครับที่วัดสัทธาธรรมทุกวัน